คุณเห็นรูปที่ติดอยู่ไหมคะ ทุกปีมันจะมีรูปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็นการเตือนว่าเราสองคนคบกันมานานแค่ไหน เรายังตกลงกันด้วยนะคะ ว่าเราจะไม่เอามันออก ไม่ว่ายังไงก็ตาม จนกว่าเราจะเลิกคบกันเป็นเพื่อน
นึกไม่ถึงเหมือนกันนะเนี่ยว่าการติดรูปเพื่อนนี่มันจะมีความหมายลึกซึ้งเนี่ย
แนนก็เคยคิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ แต่ตอนนี้แนนว่ารูปมันเยอะไป ทุกครั้งที่แนนมองมัน แนนเลยรู้สึกอึดอัด มากกว่ารู้สึกดี